สวัสดีค่ะ เพื่อนๆบอนสีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะได้เจอกับโรคใหม่แล้วนะคะ ต้นนี้ค่ะ ชื่อว่าชายชนนะคะ ที่ปลูกไว้ นี่ค่ะ ต้นนี้เลี้ยงไว้ได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนแล้วนะคะ ก็ใบก็ไม่โตนะคะ แล้วก็อยู่ๆวันนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น อยู่ๆก็เหี่ยวเฉาไปไปซะงั้น ก็เลยต้องทำการรื้อออกมานะคะ มาดูกันว่าเกิดจากอะไร สาเหตุอะไรทำไมอยู่ๆถึงใบถึงไม่ยอมโต แล้วก็ไม่ค่อยกัดสีให้เราเลยนะคะ นี่ค่ะ ปรากฏว่าขุดออกมาแล้วเจอปัญหาแล้วค่ะ นี่ค่ะคือปัญหาคืออันดับแรกคือรากไม่เดินนะคะ จะเห็นได้ว่าเราปลูกมาสักประมาณ สองสาม เดือนแล้วนะคะ รากน่าจะเดินได้มากกว่านี้ แต่นี่มีแค่นี้เองนะคะ นะคะ แล้วก็เหมือนเหมือนคล้ายๆว่าจะเน่าด้วยนะคะ ก็รู้สาเหตุแล้วค่ะ หนึ่งคือรากไม่เดิน สองคือโดนน้ำเยอะเกินไป เพราะว่าหลังจากที่ผ่านมามีฝนตกเกือบทุกวันเลยนะคะ ก็เจอฝนเกือบทุกวันเลย บอนสีบางต้นก็บางชนิดนะคะ ก็ไม่ชอบน้ำนะคะ อย่างชายชนนี่ก็ดูแลยากนิดนึงนะคะ ค่ะ ถ้าเกิดปัญหาแบบนี้นะคะ ก็ต้องทำการรื้อและก็ล้างหัวนะคะ ล้างให้สะอาด แล้วก็พัก พักหัวทิ้งไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ หรือไม่ก็นำไปแช่น้ำยาเร่งรากนะคะ แล้วก็ลงปลูกอีกทีนึงนะคะ ค่อยๆลงปลูกอีกทีนึง ให้หัวบอนของเขาได้พักแล้วก็ฟื้นตัวขึ้นมาก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเอาไปลงดินทันทีนะคะ ไม่งั้นก็จะเจอกับปัญหาเดิมอีกเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ ค่ะ ถ้าเป็นความรู้หรือว่ามีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ